เฮ้ยกดมือ ไกด์ไม่สรุปบอกไกด์ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ คำพูดของผมไม่ได้บอกมาจาก คำพูดของผมออกมาจากใจ
เอ๊
ไม่เป็นต้องมีแบบ
ไอ้ที่ก็มาจากใจเหมือนกัน
ไม่มีแบบสคริปต์
ที่ฝั่งยังติดเลยอ่ะ
ไม่ต้องมีแบบสคริปต์สคริปต์อะไรไม่มีหรอกไม่ต้องมีแบบสคริปต์
คือแบบว่ามันกัดเป็นสมองครับ ไม่ได้เกิดเป็นเจอสื่อครับ ต้องขออภัยด้วยครับ
ผมเป็นผู้ที่มีประสบการณ์มาก่อนอกหักรักเดียวดีกว่ารักไม่เป็น
ขอท่านนี้ด้วย
ต้องเขียนว่าอกไก่ต้องไม่ได้
ทำไม
มีประสบการณ์มาก่อน
ก็มี
เอา
ไอ้พวกไม่เป็นจะบอกว่าให้มีแฟนกันหมดแล้วนะ
อกไก่
ออสออสนิ่งนิ่งอกหักดีกว่ารักพี่เกียว อกหักดีกว่ารักน้องเกียว
อ่ะขอ
โคเชนูฟัง
ต่อไปจะเป็นกิจกรรมโต้วาทีในหัวข้ออกหักดีกว่ารักไม่เป็น เรามาลองฟังมุมมองความรักของ เขาทั้งสามคนครับ
เฮ้ยพี่
อ่ะ
ตรงนี้แบตหมดตรงนี้แบตหมดดับทะลุมา
เดี๋ยวขอให้ ผู้สนับสนุน ไม่ใช่ผู้สนับสนุนขอให้หัวหน้าฝ่ายเสนอ นะใน ญัตติที่ว่าอกหักดีกว่ารักไม่เป็นเป็นผู้พูดเป็นฝ่ายแรกอ่ะขอเชิญหัวหน้าฝ่ายเสนอ ใหญ่ อกไก่ต้องมีคน
นั่งดี
อ่ะพร้อมเริ่ม
สวัสดีครับอกหักคืออะไรอกหักดีกว่ารักไม่เป็นครับอกหักคือวลีทั่วไปที่ใช้อธิบายความเจ็บปวดทางอารมณ์อย่างรุนแรงหรือความเจ็บปวดจากการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักจากความตายการหย่าร้างการโยกย้ายที่อยู่ถูกปฏิเสธหรือคำอื่นๆนะครับเป็นคำที่ใช้มาตั้งแต่โบราณและถูกใช้กว้างขวางหรือในบัณฑิตยสถานหมายถึงอาการเสียใจที่เกิดจากความรักและความผิดหวัง ดีกว่ารักไม่เป็นด้านใดบ้างสังคมความรู้สึกถ้าคุณรักไม่เป็นอะครับคุณก็จะกลายเป็นการปิดกั้นโอกาสของตัวเองแต่ถ้าคุณอกหักเป็นการเติบโต เช่นคุณแบบ คุณรักใครบางคนแต่ถ้าคุณอกหักในอนาคตคุณก็สามารถย้อนกลับมาดูแล้วก็รู้ได้ว่า ความรักครั้งเนี้ย มันก็เป็นความรู้สึกดีๆแม้ว่ามันจะผ่านไปเท่าไหร่คุณกลับมาดูมันก็ยังเป็นความรู้สึกที่ดีอยู่ครับ
รักชัยโย
เวลา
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 เวลาเลยครับ
เกินเวลาสามนาที
จับเวลา
อ่าต่อไปขอเชิญหัวหน้าฝ่าย ค้าน
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตถอดนะ ไม่ถอดไกลๆ
อันนี้ดูบอลบ่อย
ครับ ขอบคุณนะครับที่ฝ่ายเสนอนะครับได้กล่าวมานะครับ คือฝั่งฝ่ายค้านนะครับ ได้ฟังทุกถ้อยคำแล้วก็ได้พิจารณาตามนะครับ ผมจะมาแปลก่อนนะครับว่าอกหักคืออะไร การเกิดเอฟเฟกต์นะครับตามมานะครับจากอกหักนะครับ ไม่ว่าจะเกิดความรู้สึกนะครับที่มันย่ำแย่นะครับ นี่แหละครับที่มันดีกว่าครับ ต่อมานะครับ ผมจะขออนุญาตแปลญัตติของคุณนะครับ การอกหักนะครับ คือการเผชิญกับความรักที่ไม่สมหวังนะครับทำให้คนนะครับต้องที่โดนไม่สมหวังนะครับ เจ็บใจ และที่ฝ่ายเสนอนะครับ บอกมาว่าอกหักดีกว่านี่คือปลอบใจตัวเองหรือว่าซ้ำเติมตัวเองครับผม ต่อมานะครับ ผมจะขอยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ คนที่อกหักนะครับ จะมีเอ่ออย่างบางข่าวนะครับ ที่เขาเรียกว่า broken heart syndrome นะครับ นั่นก็คือการตรอมใจตายนะครับ มันมีนะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นโรคซึมเศร้า การฆ่าตัวตาย อันนี้เหรอครับที่ดีกว่า ไม่รู้นะครับว่าฝั่งเสนอนะครับข้อเขวหรือเปล่าครับ ที่รักที่สมหวังกับรักที่ผิดหวังนะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับ ผมยอมรักไม่เป็นดีกว่านะครับผม
มันหมดอะไรวะ มันหมดอะไรวะ
แล้วผมขอย้ำนะครับว่ารักไม่เป็นดีกว่าจริงๆ และผมฝากคำคมสุดท้ายไว้นะครับว่า เป็นการปลอบใจของฝั่งเสนอนะครับ อะไรดีกว่าก็เก็บไว้เป็นกำลังใจนะครับ อะไรที่แย่เก็บไว้เป็นบทเรียนนะครับ ขอบคุณครับ
ต่อไปขอเชิญหัวหน้าผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่หนึ่ง
พี่พูดจนผมเจ็บทีเลยครับพี่
จากการที่ว่าหัวหน้าฝ่ายค้านค่ะได้เสนอมาว่าเออได้มีการเกิดตรอมใจตายขึ้นมา เพราะว่าอาจจะเกิดเพราะว่าไม่เคยมีความรักหรือเปล่าคะเพราะว่าการมีความรักเนี่ยต้องมีการยอมรับที่จะกล้าที่จะผิดหวัง
คือพระเชฟ
กล้าที่จะผิดหวังยอม
ไอ้ที่ไอ้ที่ไอ้ที่
ต้องมีการยอมรับค่ะ เพราะว่าไม่งั้นก็จะความสัมพันธ์นี้ไม่ได้
รักพี่ป๊อปด้วยแล้ว
แล้วก็โรคซึมเศร้าโรคโรคซึมเศร้านะคะ ก็อาจจะเกิดจากการที่ว่าเราอยู่คนเดียวนานเกินไปหรือเปล่าคะที่ไม่ได้เจอใครเลย ไม่พบปะใครเลยไม่กลับไม่ได้เข้าสังคมอะไรเลยหรือเปล่าไม่อาจจะเกิดจากว่า เจออะไรมาหนักๆรักหนักๆที่เจ็บทำให้เราฆ่าตัวตายหรือเปล่าคะดังนั้นก็ขอยืนยันนะคะว่าอกหักดีกว่าไม่เป็นค่ะ
อ่าโอเค ต่อไปขอเชิญหัวหน้าผู้สนับสนุน คนที่หนึ่ง
ขอบคุณมากนะครับ จากที่ฝ่ายเสนอได้ ได้พูดมานะครับผมก็
รูดไม่ออก
ได้ฟังแล้ว
ถอดเลย
เก่งด้วยเก่งด้วย
ไม่ได้อาจารย์ ต่อ
จากที่ฝ่ายเสนอได้พูดมานะครับว่า อกหักนั้นดีดีดีกว่ารักไม่เป็น และการรักไม่เป็นนั้นจะขาดความรักความอบอุ่นนะครับ ซึ่งประเด็นนี้ผมไม่เห็นด้วยนะครับ เพราะว่าความรักในสังคมเราเนี่ย ไม่จำเป็นต้องมาจากความรักทางด้านความรักเสมอไปนะครับ ความรักนั้นอาจจะมีด้านมิตรภาพครอบครัว เพื่อนพ้องครับ
เพราะหนึ่งตาย
ความสุขที่เราสามารถสร้างได้โดยไม่ต้องมีความรักนะครับ ก็ผมขอยืนยันว่า การรักไม่เป็นเนี่ยดีกว่าอกหักแน่นอนครับ
เพราะหนึ่งตายสี่
อกหักเสียทั้งเวลาต้องลงทุนด้านเวลา ทางทางด้านการเงิน ทางด้านมั่นคงทางจิตใจนะครับ ซึ่งผมว่ามันมันไม่ดีเท่าไหร่ และการรักไม่เป็นเนี่ยถือว่าเป็นการแก้ปัญหาทางต้นเหตุนะครับทำให้ ชีวิตของเรานี่ดำเนินไปอย่างลุล่วงไปด้วยดี โดยที่เราไม่ต้องกังวลด้านว่าเราจะมากังวลเรื่องคนรักอะไรอย่างนี้ครับ ผมขอฝากคำคมดีๆไว้คำหนึ่งนะครับ
อกไก่ต้องมีคนมาครับ คิดไม่ออก
เสียใจเพียงสิบครั้งนะครับ ไม่เท่าเสียความรู้สึกเพียงครั้งเดียวจากคนที่เรารักครับ
จริงเหรอ อ่ะ ไม่รู้ คนฟังเชื่อเปล่าไม่รู้ ขอเชิญ ผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่สองต่อ
มาแล้วคุย
แล้วความรักที่คุณพูดถึงเนี่ยมันจะอยู่กับคุณตลอดไปไหมคะ แล้วความรักตรงเนี้ยการที่คุณไม่กล้าที่จะเปิดโอกาสใหม่ๆถ้าคุณกังวลคุณไม่มีโอกาสคุณแบบปิดกั้นตัวเองเกินไปหรือเปล่าคะ คุณไม่มีความกล้าหาญในเรื่องความรักแบบนี้แล้วคุณจะรักใครได้คะ แล้วคุณแบบไม่เคยมีความรักเลยเหรอคะ
เคยเหรอคะ
คุยบอกเลย
เคยรักเคยหรอ
ทำให้เราได้รับรู้ค่ะ การอกหักทำให้เรารู้ศึกษาว่าแบบความรู้สึกใหม่ ๆ เป็นยังไงได้เจอสังคมใหม่ ๆ จากการอกหัก ได้รับรู้ถึงแบบเรื่องการอยู่คนเดียวศึกษาตอนอยู่คนเดียวศึกษาตัวเองแล้วศึกษาคนรอบตัวได้ด้วยค่ะ
พูดให้ไกลฟังคนเดียวเลย
อ่ะ
พูดให้ไกลฟังคนเดียว คนที่สอง อย่าไม่ยอมอย่าไม่ยอม
สองสี่นะ
ผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่สอง
บอกว่าอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวอ่ะ มันไม่จริงครับ เรามีเพื่อน เพื่อนทุกคนก็สำคัญครับ เดี๋ยวนี้มีแอปนะครับ แอปไปคุยกันผ่านออนไลน์แอป Discord คุยกับเพื่อนผ่านออนไลน์ได้ครับ ความรักมันไม่จำเป็นครับ มีแฟนคุยอยู่คนเดียวครับได้แค่ความคิดอยู่คนเดียวครับ แต่มีเพื่อนอยู่ได้หลายคนครับ
แล้วนี่แล้วนี่คุณบอกว่าผมรักใครไม่เป็นอ่ะ
อย่าคิดดัง
ใช่ว่าผมไม่รักใครไม่เป็น แต่ผมอ่ะเคยมีความรักที่มันไม่ดีไงผมเลยจำ เจ็บแล้วจำอ่ะคือคน แล้วเจ็บแล้วทนอ่ะ คือคนที่ไม่จำ ผมผมไม่อยากให้คิดอะไรอ่ะดูแบบตัวผมเป็นตัวอย่าง ผมเคยมีผมเคยเศร้าใจไหมผมผมยิ้มตลอดว่าผมเป็นคนที่ไม่มีความรักครับ ไม่มีความทุกข์ใจไม่ได้คาดหวังอะไรจากใครครับ มีแต่ความสุขใจไม่เคย
ก็
ไม่เคยให้ใครต้องมารักผมครับ
เหี้ยเผาป่าเดียวได้เลย
วางถุงลงก่อน
โดยที่ผมไม่รักใครเนี่ย
วางถุงลงก่อน
เสียมารยาทนะ โดยที่ผมไม่รักใครเนี่ย มันก็มีทั้งข้อดีทั้งข้อเสียอ่ะผมก็อาจจะรู้สึกโดดเดี่ยวเดียวดายในบางครั้ง แต่
ผมก็อาจจะมี
ถ้าผมมาทนกับความเจ็บปวด ความงี่เง่าอะไรผมก็ไม่อยากทนเหมือนกัน
โอ้โห
ฝากไว้ให้คิด
อ่ามา
โทษโทษการเรียนการ การเรือการเรือ การเรือ
แนะนำว่าแนะนำว่าให้ดูสายตาของฝั่งตรงข้ามที่มองมา
แล้วผมขออนุญาตสรุปสรุปนะครับ
อ่า
เนื่องจากฝ่ายค้านนะครับผมผมเป็นรักไม่เป็นดีกว่า เพราะว่า แล้วก็อกหักนะครับ มัน ส่งอะไร <laughs> ผลเสียแย่มากกว่าครับ ผมก็เลยเลือกที่จะรักไม่เป็นดีกว่า และขอเสริมนิดนึงนะครับ ถ้ารักถ้ารัก ถ้าเกิดว่าที่คุณบอกว่ารักมันมันดีจริงนะครับ แต่มันไม่ดีจริงผมเลยยอมที่จะไม่รักนะครับ ไม่ไม่คมแต่ขำ โอเคครับผมผมครับ
จบแล้ว อ่ะ
ถ้าคุณไม่ชอบเขาให้กดปิดไฟ
ฝ่ายเสนอหัวหน้าฝ่ายเสนอพูดต่อ
ย้อนกลับไปคิดแล้วก็
ขอสรุป ขอสรุปผลการเสนอนะครับ การอกหักทำให้เรากลับมาทบทวนตัวเองว่าเราผิดพลาดในส่วนไหนของความสัมพันธ์หรือหน้าที่อื่นๆและปรับตัวหรืออาจจะเป็นการกล่าวพูดวาจาอีกฝ่ายที่เคยพูดในบางสิ่งที่ทำให้เราปรับตัว ถึงจะสายเกินไปแต่อย่างน้อยก็ยังยอมรับดีกว่า เพราะว่าถ้าเรารักไม่เป็นครับ ถือว่าเป็นการปิดโอกาสเรา แสดงว่าเราไม่ยอมรับชีวิตจริงหรือเปล่า การอกหักอาจจะเป็นการเจ็บปวดแต่ก็เป็นโอกาสให้เราได้เรียนรู้และเริ่มต้นใหม่ในขณะที่การไม่รักเลยเท่ากับไม่มีอะไรให้จดจำครับ
หนิงมาได้ป่ะหนิงหนิง
ถ้า ถ้าเราเคยรักใครบางคนนะครับแล้วเวลาเราอกหักถ้าเราย้อนกลับไปคิดนะครับมันก็จะรู้สึกดีนะครับตอนที่เรารักกันนะครับ ขอจบการสรุปเพียงเท่านี้ครับ
เข้าใจนะเขาพูดแล้วมันเจ็บอะครับ หนูเสียมารยาท
แต่ถึงว่าห่วงนะ
มา เดี๋ยวเราจะโหวต
เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี
เอฟ ซี ครับที่บอกว่าเขางี่เง่าเหรอ
หันหลัง หันหลัง
เขาบอกว่าเขางี่เง่าเหรอ
เราจะโหวตแบบลับๆหลับตาห้ามลืมตาขึ้นมา ใครคิดว่า ฟังแล้วรู้สึกอินแล้วก็เชื่อว่าอกหักดีกว่าการรักไม่เป็นมากๆยกมือ
ไอ้ปิดไฟ
ยกมา ยกมาเยอะๆไหนมีใครบ้าง
โอ้เป็นสิบเลยเหรอ
ยี่สิบบาท
โอ้ยยี่สิบคนเลย
ปิดไฟ
ไกด์ทำใจเยอะ
เอายกดี
ปิดไฟ ยี่สิบคนเลยอ่ะให้หมดไหมครับ
เยอะจริงอะไรเนี่ยโหวตยังเขียนผิดเลยโหวตยังเขียนผิดเลย
โหวตกู
โหวตยังเขียนผิดเลย
ๆโอเค ต่อไป ขอฝ่ายที่บอกว่าเชื่อว่ารักไม่เป็นดีกว่าอกหักแน่ๆยกมือ
โอ้ยเยอะมาก
เป็นเป็น
เอ้ย สองทีเลย
อ่ะ โอ้โห ลง
ไม่มีคำ
สูสีคู่นี้เป็นคู่ที่คะแนนออกมาแล้วสูสีกันมาก
สองต่อสี่เสียง
สองต่อสี่เสียง
อ่ะ อ่านมาได้แล้ว มีทีมหนึ่งได้เสียงไปทั้งหมด สิบห้า เสียง อีกทีมหนึ่งได้มา สิบสาม เสียง
สองแต้ม
อ่ะ ทีมที่ได้ สิบห้า เสียงคือ
แทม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 
นับแล้วทีมที่ได้ สิบห้า เสียงคือทีมฝั่ง
แทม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 
รักไม่เป็น
แทมแทมแทม
ทีมที่ได้คือทีมฝั่งอกหักได้ สิบห้า
ไปกูรอดแล้ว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 เฮ้ยหนูจะลุกต่อ
อย่าทุบโต๊ะ อ่ะนักเรียนจะเห็นว่า สองฝากอ่ะสูสีกันมาก เพราะว่า ปริมาณของ น้ำหนักเหตุผลน่ะใกล้เคียงกันนะมุมมองแบบนี้นะแต่ มีข้อพลาดที่ที่ฝั่งนี้พลาดแบบใหญ่หลวงมาก
ไก่ยังไม่เก็ตเลย กูว่าไม่ใช่ไก่
ฝั่งนี้พลาดแบบใหญ่หลวงเลยคืออะไรวะ
ประเด็นเหรอ
ไม่ใช่หลุดประเด็นฝั่งนี้จริงๆอ่ะเก็บประเด็นฝั่งนี้มาตีได้เยอะมากเลย
ไม่ย้ำมาก
รักพ่อแม่อย่างเงี้ยเอารักพ่อแม่มาเล่นอ่ะ แล้วไม่รักพ่อแม่หรอถ้าหมายถึงว่าเขาเอาประเด็นว่า เพราะประเด็นที่ว่าอ่ะรักพ่อแม่ รักเพื่อนรักคนรอบข้างใช่ไหม
รักขโมย
การที่เรามีความรักพวกนี้มันมันคือการการที่เรา
ลักขโมยดีสุดครับ ได้เงินด้วย
การที่เรามีความรักแล้วก็การที่เรารู้จักรักแล้วถูกไหมพ่อแม่หรือคนที่เพื่อนยกมา อันนี้คือเพื่อนกำลังรักอยู่ถูกปะ ฝั่งเนี้ยถ้าตีว่าเอาไหนบอกว่ารักไม่เป็นแล้วทำไมถึงต้องรักพ่อแม่ต้องรักทุกคนอ่ะ ใช่ไหมตรงเนี้ยเหตุผลฝั่งนี้ก็จะตกเลยนะ แต่นี้ฝั่งนี้ก็ไม่ตีอะไร อ่าไม่ตีฝั่งนี้ก็ก็ได้ได้ได้เปรียบเพราะว่ายกประเด็นเรื่องของความรักมา เออรักคนอื่นก็ได้ไม่ต้องรัก แล้วไปอกหักอะไรอย่างนี้ แต่ที่พลาดมหาศาลคืออะไรรู้ปะ ใครสังเกตบ้าง
ผมครับพูดติดขัดครับ
ไม่ใช่ติดขัด แปลญัตตินักเรียน เราแปลเฉพาะฝั่งเราพอไม่ต้องไปแปลเผื่อเขา ขอแปลญัตติเผื่อฝั่งนี้ คนแปลคือหัวหน้าใช่ปะหัวหน้ามาแปลเผื่อฝั่งนี้ปุ๊บแทนที่ญัตติฝั่งนี้จะไม่เคลียร์พอฝั่งนี้มาแปลปุ๊บบางคนอ่ะเคลียร์ยัตเคลียร์เคลียร์ความหมายของการอกหักเพราะฝั่งนี้ก็มีนะคนฟังอ่ะบางคนอ่ะลืมฟังสมมตินะ นั่งคุยกับเพื่อนเบิร์นไม่ได้ฟังฝั่งนี้แปลว่าไงก็ไม่รู้อะแต่ฝั่งนี้มาย้ำให้อีกรอบหนึ่ง เพราะนั้นตรงนี้ต้องระวังเวลาพูด อะไรที่เป็นประโยชน์กับฝั่งตรงข้ามเราจะไม่พูด เราจะเพาะไปประโยชน์ของฝั่งเรา เท่านั้นในการพูด ถามว่าดีทั้งสองแบบไหม
เอ็กเอลแล้ว
คู่นี้ก็โอเคโอเคทั้งคู่นะรู้สึกว่าเป็นเป็นลักษณะของการโต้วาทีมากขึ้น เนาะแล้วก็ เหตุผลนะมันได้ทั้งสองแบบแต่ไม่ว่าจะอกหักหรือรักไม่เป็นทุกคนผ่านการมีความรักถ้าจะต้องอกหักยอมรักไม่เป็นดีกว่าหรือบางคนบอกว่า
ผมขออยากข้ามครับ อกหักดีกว่ารักไม่เป็นครับ
ทำไม
ชัวร์ๆเลยครับ ผมรักทุกคนครับ
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้ว
ชิวไม่ทันแล้ว เนาะเพราะนั้น ก็ถือว่า work ทีมนี้ก็ work
ขังรักตัวพี่ก่อน
นักเรียนสังเกตได้ไหม ตั้งแต่กลุ่มแรกเนาะ มันจะมีมันจะค่อยมีพัฒนาการการเติมเต็มมากขึ้น บอกว่าไม่มีการ ย้ำหรือทวนญัตติใช่ปะก็มีการย้ำขึ้นไว้ฟัง
ไอ้โจรเอออะไรเนี่ย
บอกว่าไม่มีคำคมก็พยายามหามาถึงแม้ว่าจะไม่คมถึงแม้ว่าจะขายขำก็ ก็พยายามหามา เนาะก็ไม่ได้น่าเกลียดนะเรียนจริงๆแล้ว โต้วาทีมันขึ้นอยู่กับความรู้สึกเนาะบางคนชอบบางคนไม่ชอบบางคนเอาเรื่องของหลักการว่าเฮ้ย คนนี้ดูมีน้ำหนักมากกว่าคนนี้ดูฝั่งนี้ดูพูดแล้วมีทุกคนมีเหตุผลมากกว่าฝั่งนู้น เนาะแล้วแต่ความชอบแต่ละคนอ่ะ เพราะเมื่อกี้ ถ้าถามว่าสูสีไหมก็สูสีนะสิบห้า สิบห้าแต่สิบสามคือก็มองว่ามันก็ออกได้ทั้งสองแบบ เออมันสามารถชนะได้ทั้งทั้งคู่แหละ
ผมว่ามีคนยกสองมือ
ใช่ไหมทุกคนยก
ผมว่ามีคนยกสองมือผมว่ามีคนควร ผมว่ามีคนยกสองมือวันวันวัน
โอบอ
อ่ะบอกเลขที่มา